สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะมาลง dungeon นะครับ แต่ไม่ใช่ลงธรรมดานะ ลง2ดันให้ดูนะครับ ในเวลาเดียวกันเลย ลงยังไงนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ dungeon ที่จะทำในลง2ดันพร้อมกันได้เนี่ยต้องบอกตรงว่ามันจะเป็นดันKey of Chaos หรือว่าดันแจนะครับ เป็นดันแจนะ กับดัน Awake นะครับดัน Awake เพราะว่าดัน Awake เนี่ยมันสั้นนะครับ มันสั้นเนาะ ซึ่งต้องอธิบายก่อนว่าดันแจเนี่ยไอ้ Key of Chaos นี่หรือว่า ChaosArena เนี่ย มันเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะคล้ายๆเจเขียวเนาะพอเราพังประตูเสร็จปุ๊บนะครับมอนก็จะสแปมเกิดออกมา แต่ว่าดันนี้เนี่ยเราจะต้องรอประมาณสัก 9 นาทีครับ เพื่อ ให้บอสเกิด แล้วก็เราตีบอสตัวเดียวตายปุ๊บตีกล่องมอนหายหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่เรารอ 9 นาทีเนี่ยเราสามารถไปลงดันอื่นได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นดันที่จบภายใน 9 นาที เอาจริงๆต้องจบก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องกลับมาเข้าดันให้ทัน เพราะฉะนั้น ดัน Awake ถือว่าเป็นตัวเลือกนะครับ เพราะว่ามันจบไวมาก เดี๋ยวแอร์จะลงChaos 3นะครับเลเวล3เนาะจริงๆแอร์จะแนะนำตรงเลเวล3ขึ้นไปนะครับคุณจะลงเลเวลไหนก็ได้แหละ แต่เลเวล3ขึ้นไปจะคุ้มนะ แล้วก็แอร์จะลงรันLava Wake นะครับ โอเคดังนั้นซื้อมานะครับ Lava Wake 1อันเนาะแล้วก็ดันแจเลเวล3 1อันนะครับ โอเค เดี๋ยวทำยังไงเราไปดูกันเลยนะ เราไปที่ดันแจนะครับ นี่นะครับ ดันแจเราเข้าไปนะเป็นเลเวล3เนาะเข้าไปปั๊บ ตรงนี้เรารีบ dash เลยครับ ไม่เดินอีกตัวกู บอกว่ารีบนะแต่ว่ามันติดนะครับไม่เดิน แล้วก็รีบตีประตูให้แตกครับ พอตีประตูแตกเสร็จปุ๊บเนี่ยมอนจะทำการสแปมจะไม่ให้เรากด reset ออกก่อนนะครับ พอปุ๊บอย่างนี้นะเข้าเกมเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน channel ครับเดี๋ยวแอดจะไปที่25นะ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าดันยังไม่จบนะครับอยู่ channel 24เนาะChaosArena Level 3มีเวลาเหลือ9นาทีเพราะฉะนั้นจะต้องรีบไปดัน Lava Wake เข้าดัน Lava Wake มาแล้วปุ๊บนะครับ รีบเลยนะครับมีอะไรใส่เข้าไปให้หมด เดี๋ยวรีบใส่เลยนะครับตอนนี้ รีบหวดบอกเลยจังหวะนี้ต้องรีบอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนแหวนแล้วยังว่า โอเคเรียบร้อย จังหวะนี้ไม่มีอะไรมากครับรีบหวดอย่างเดียวนะ ใคร damage แรงๆกว่านี้ก็จะไวขึ้นนะครับอย่างเช่น GL อะไรอย่างเงี้ยแอดว่าน่าจะเร็วกว่าชิวแอดแน่นอนเลยนะ เดี๋ยวตรงนี้แอดก็ตีไปนะครับ เดี๋ยวบอสตัวแรกใกล้ตายละ บอสตัวแรกตายโอ้ยเดี๋ยวลืมตีกล่องนะครับด้วยความรีบเกินไปนะ รีบเลยรีบเลยเว้ยรีบเลย ตีนะครับตีรีบตีนะมีหยวนเปิดหยวนนะครับแนะนำเลยเพราะว่าเราต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวแอดจะ2อไปเลยนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเก็บเกรดเนาะ พอ2อเนี่ยอย่าลืมนะครับเปลี่ยนแหวน เป็น damage ด้วยนะ ไม่ต้องไปถือแหวน rate นะครับเพราะว่ามันจะ ไม่มีประโยชน์นะครับต้องบอกว่าไม่มีประโยชน์ตอนที่เราเปิดออร่าเนาะออร่ามันได้ ค่า crit rate ด้วยนะครับ ชอบ dash ติดว่ะดันเนี้ยคือยัง dash ไม่ชินอีกอย่างถึงเล่นในคอมด้วยนะ เพิ่งหัดเล่นในคอมเนาะยังไม่ชินสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพอออร่าหมดเนี่ยก็ จะต้องสลับใส่แหวน crit rate คืนนะครับเดี๋ยวไม่งั้นค่า rate หายเยอะมาก โอเค แบตหลุดละ พอแบตหลุดเนี่ยตรงนี้ ถ้าไม่เปิดแบต2นะครับก็จะ combo skill ชุดตีบอสไป มันจะได้ไวหน่อย ถ้าเป็นตัว warrior เนี่ยป่านนี้หน้าแดงน่าจะ cooldown กลับมาแล้วนะอาจจะใช้หน้าแดงไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ถ้า damage พอๆกับแอดเนี่ยน่าจะตีบอส ท้ายอ่ะชุดเดียวไม่ตายยังไงก็ต้องโดน warp อยู่ดีนะครับ อุ้ย combo หลุดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงมันก็ตายแล้วนะฮะ ตรงนี้รีบตีประตูครับ ตรงนี้แอดมีหยวนเนาะแอดจะกดแบทไปเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมหยวนช่วยทำ damage เนาะตอนตีประตู รอบอสเกิดนะครับ ไวหน่อยเพื่อนโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็รีบ burst damage ใส่บอสเลยครับ ต้องเร่งนะ ต้องเร่ง damage อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาให้เร็วที่สุด เท่าที่เราจะทำได้แล้วนะ
ฟาดฟาดไปเรื่อย
ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าแอดตีไม่ทันเนาะยังไงก็ต้องโดน warp อย่างน้อย1ครั้งนะครับโดน warp แน่นอนอย่างน้อย1ครั้งนะ พยายามรัดกุมเรื่องเวลาให้ดีนะครับโอเคนี่บอสจะตายแล้วนะ โอเคได้ Firestone มาด้วยนะครับ เราก็ถือว่าเรามาฟาร์มเอา Epic Booster ได้เลยนะครับ กล่องรีบเกิดเลยเพื่อน โอเค แล้วก็พอออกมาปุ๊บนะครับรีบกลับมาดีไอเนาะ แล้วก็ กลับไปแนว24นะครับ เหลือ2นาทีนะเวลาเข้าดันนะครับก็รีบไปหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่ทัน แต่ว่าอยู่บัดดี้ไออย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ทันก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ ก็เข้ารีเข้าไปเห็นไหมเราก็จะไปโผล่ที่อยู่หน้าดันนะเราก็ตีประตูไป ตรงนี้เราก็เรียกหยวนมาช่วยหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกตรงว่าไม่ต้องเข้าไปตีมอนก็ได้นะครับถ้าแท้งอยู่แบบแอดเนี่ยคือไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปตีมอนเลยนะรอบอสเกิดอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าโอ้มอนเยอะชิบหายเลยนะไม่รู้ว่าจะ หาตัวบอสเจอหรือเปล่าถ้างั้นเดี๋ยวเคลียร์ไปสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอมันขึ้น warning กลางจอเนี่ย มันจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าบอสเกิดนะครับ เราก็ฟาดไปก่อนแล้วกันตรงนี้นะ ถ้าใครยังไม่ชัวร์ว่าลงแจเลเวลไหนได้เนี่ยก็ พยายามลงไปทีละขั้นครับนะ พยายามลงไปทีละขั้นเอาที่ไหวนะครับ เพราะว่าดันนี้เนี่ยเป็นดันมาฟาร์มหินอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่แบบไม่รู้จะไปฟาร์มที่ไหนเนาะก็คือใช้วิธีอย่างนี้ก็โอเคนะครับก็กำไรก็ ยังใช้ได้อยู่นะหินแพงนะครับต้องบอกตรง บอสมันเกิดแล้วนะแต่บอสมันอยู่ตรงไหนวะ ตีมั่วๆไปเผื่อเจอนะครับ ดูมอนชุมมากอะ บอสอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวกดหน้าแดงแล้วก็บัฟถึกเอาไว้แล้วกันนะ เหมือนเจอแล้วนี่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 คิลเลียนคิลเลียนเนี่ยคิลเลียน เนี่ยคิลเลียนโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว น่าจะตีโดนอยู่นะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนะครับโดนแล้วนะ โอเคหลับไปแล้วนะครับ เนี่ยก็ดัน Chaos เนาะก็จะ เลเวล3เนี่ยก็จะ drop ของเท่าที่เห็นนะครับเนี่ยนะ ในหินขาวนะครับได้มา3เม็ดเนาะ3เม็ดหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีได้จากดัน Awake หรือเปล่านะแต่ว่าเนี่ยมันมีหินขาวนะครับที่ drop เนี่ยมี Force Core High เนาะมี อะไรเนี่ย upgrade core นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าใครไม่รู้จะฟาร์มอะไรเนี่ยแล้วอยากฟาร์มแบบฟาร์มหินฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่ามาดันนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคงจะ ได้อะไรกันไปเยอะนะครับ ที่ต่างอย่างหนึ่งว่า key เนี่ยไอ้กุญแจเนี่ย กุญแจพวกนี้เนี่ย ซื้อในตลาดกลางได้ด้วยนะครับก็ดูราคาเนาะ ดูราคาตรงนี้เอานะครับกับในตลาดกลางอันไหนถูกกว่าก็ซื้อนั้นแล้วกัน โอเคครับวันนี้ มีเท่านี้เลยนะครับส่วนถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยให้ทักแชทเพจแอดมานะครับหรือว่าจะไปโพสต์ในกลุ่มก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้มีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายทุกคน